เมย์เฟื่องอารมณ์ไลฟ์สไตล์สุดชิคโชว์ผลงานจัดบ้านแต่ละมุมสวยอลังการมาก เมย์เฟื่องอารมณ์เปิดบ้านหลังงามอลังการงานสร้างทุกมุมล่าสุดกับโซนอาร์ตทอยจัดเต็มแน่นๆเลย นักแสดงสาวพ่วงตำแหน่งผู้จัดละครคนเก่งเมย์เฟื่องอารมณ์ที่ปัจจุบันนอกจากจะนั่งแท่นบริหารคุมงานในธุรกิจของตัวเองแล้วเธอคือคุณแม่ซุปตาลูกหนึ่งที่ความสวยไม่มีแผ่วเลยจริงๆและตำแหน่งภรรยาสุดที่รักของพิธีกรข่าวคนดังหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยที่ต้องบอกว่าในบทบาทการจัดการหลังบ้านนั้นเธอทำได้ดีมากๆดูแลลูกสาวน้องมาอยู่ไปรับไปส่งทำกิจกรรมกับลูกที่โรงเรียนอยู่ตลอดตลอดเป็นภาพครอบครัวที่น่ารักมาก นอกจากจะดูแลครอบครัวดูแลธุรกิจแล้วอีกหนึ่งไลฟ์สไตล์ของเมย์เฟื่องอารมณ์คือการจัดบ้านตกแต่งบ้านหรูที่เพิ่งย้ายเข้าอยู่ได้ไม่นานต้องบอกว่าแต่ละมุมที่เธอนำมาให้ดูในผลงานนั้นบอกเลยว่ามากๆบรรยากาศน่าอยู่เป็นที่สุดล่าสุดเมย์เฟื่องอารมณ์เผยมุมบ้านที่เพิ่งสร้างใหม่เป็นโซนอาร์ตทอยที่แม่เมย์และน้องมายูกำลังตื่นเต้นและสะสมเป็นคอลเลกชันและยังมีมุมใหม่ที่เธอนำผลงานการตกแต่งมาให้ดูหลายคนเห็นแล้วต่างกดไลค์ให้รัวๆเลยทีเดียวเพราะบ้านสวยมากและคนก็สวยเช่นกัน